ข่าวดีสำหรับคนที่กำลังมองหาเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ ปีนี้กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับการจัดงานเรื่องของการวิ่งหาดใหญ่มิดไนท์รันค่ะ ประจำปี 2562 นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ก็ร่วมกับจังหวัดสงขลาและอีกหลากหลายภาคส่วนค่ะ ได้มีการแถลงข่าวนะคะ เตรียมจัดงานหาดใหญ่มิดไนท์รันนะคะประจำปี 2562 โดยเปิดรับสมัครนักวิ่ง 2,000 คน ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีผู้ให้ความสนใจสมัครวิ่งแล้ว 1,500 คนด้วยกัน โดยเมื่อวานนี้นายสักระกบิลการรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวนะคะ พร้อมด้วยคุณจินตนาสุวรรณรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ ดร.พฤกษ์พัฒโนรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ค่ะ และอีกหลากหลายภาคส่วนร่วมกันแถลงข่าว เตรียมจัดงานหาดใหญ่มิดไนท์รันในปีนี้ โดยบอกว่าการจัดงานก็เพื่อเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว แล้วก็สร้างรายได้ให้กับพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็ใกล้เคียงค่ะ ที่สำคัญยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนและเยาวชน สร้างสุขภาพด้วยการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้กับคนในชาติด้วย โดยปีนี้นะคะได้มีการตั้งเป้าสำหรับคนที่จะสมัครเข้าร่วมกิจกรรมหาดใหญ่มิดไนท์รันเอาไว้ที่ 2,000 คนค่ะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มีผู้ให้ความสนใจสมัครวิ่งแล้ว 1,500 คน โดยยืนยันเลยค่ะว่าผู้ที่สมัครวิ่งทุกคนจะได้รับเหรียญ หากผู้สมัครคนใดติดภารกิจไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมงานวิ่งได้ในวันที่ 22 ธันวาคม ก็สามารถไปติดต่อขอรับเหรียญได้ค่ะ ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ สำหรับการจัดแข่งขันนะคะ หาดใหญ่มิดไนท์รันปีนี้ก็บอกว่าจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ประกอบด้วยประเภทมินิมาราธอนระยะทาง 10.5 กิโลเมตร ค่าสมัคร 400 บาทค่ะ และประเภทฟันรันระยะทาง 4 กิโลเมตร ค่าสมัคร 300 บาท อย่างที่บอกรับจำนวนจำกัดแค่ 2,000 คนเท่านั้นนะคะ ซึ่งสามารถที่จะยังลุ้นรับถ้วยรางวัลรุ่นละ 5 รางวัล รวมไปถึงนักวิ่งแฟนซีก็จะมีของที่ระลึกให้ด้วยนะคะ กิจกรรมนี้ Midnight Run วิ่งเที่ยงคืนคุณผู้ชมคะก็ไปกันได้ 22 ธันวาคม โดยอยู่บริเวณสถานีรถไฟหาดใหญ่ถนนนิพัฒน์อุทิศ 1 นะคะ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นปีที่แล้วปรากฏว่าก็มีผู้ให้ความสนใจไปร่วมวิ่งเป็นจำนวนมากนะคะ งานนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสเทศกาลแห่งความสุขของคนทุกคนทั่วโลกด้วย โดยใครที่สนใจก็สามารถติดต่อขอสมัครกันได้ค่ะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ตั้งแต่วันนี้นะคะคุณผู้ชมหรือว่าจะโทรศัพท์สอบถามกันได้ที่ 074 243 747 นะคะในวันเวลาราชการค่ะ ถือว่าไปร่วมออกกำลังกายด้วยกันนะคะคุณผู้ชมงานนี้เนี่ยเสื้อวิ่งสวยมากจริงและสีหวานอย่างที่ท่านผอ.ทท.ใส่เมื่อสักครู่ค่ะสีชมพูหวานเจี๊ยบเชียวยังไงก็ไปเจอกันได้ดิฉันเองก็สมัครไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะไม่รู้ว่าจะวิ่งรอดหรือเปล่าแต่ว่ายังไงก็อยากจะร่วมกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นในปีนี้ค่ะ